อ่ะพูดใหม่ พูดใหม่พูดใหม่ชื่อว่าอะไรนะ f อะไรนะ
กำหนด
ให้
f
บริการ
เอา x
เอฟวงเล็บเปิด
ตัวไหน
f ของอะไร
x หน่อย เท่ากับสาม x กำลังสาม ลบสอง x กำลังสองบวกสี่ x ลบหนึ่ง
จงหาอะไร
จงหา x จงหา f ลบสอง
อ่าหา f ลบสอง
มาได้ได้
แทนค่า x ด้วยอะไรคะทีนี้
ลบสอง
แทนค่า x ด้วยลบสองตรงไหนที่เป็น x แทนลบสองหมดเลยอย่างนี้
สอง
อันนี้ก็เป็นลบสองกำลังอะไรคะ กำลังสามด้านหน้าก็มีเลขสามมาลงมาอันนี้ลบกับสอง x เป็นอะไร
ลบสอง
x เป็นลบสองทั้งหมดกำลังสอง บวกอะไรคะ บวกสี่คูณกับอะไร
บวกสี่ ลบสอง
อ่าลบสองบวก x เป็นลบสองแล้วก็ลบกับอะไรนักเรียน
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งเอาหาทีละตัว ลบสองกำลังสามสองสองสองกำลังสามเท่าไหร่สองสองเป็น
สี่
สี่สี่สองเป็นแปดเพราะฉะนั้นลบลบลบมันด้วยกำลังเลขคี่ใช่ไหมเลขสามเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าลบเหมือนเดิมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลบแปดคูณกับสามก็เป็นลบเท่าไหร่เอ่ย
แปด ลบ
แปดสามยี่สิบเท่าไหร่
สี่
ยี่สิบสี่ก็ลบยี่สิบสี่อย่างนี้นะคะส่วนตัวนี้ข้อนี้ลบสองทั้งหมดกำลังสองลบลบเป็นอะไร
บวก
บวกสองสองเป็น
สี่
สี่ทีนี้สี่มาคูณกับลบลบสองนี่มาคูณกับลบสองสี่ลบคูณลบสองเท่าไหร่สี่สองเป็นแปดก็เป็นลบแปดส่วนข้อนี้เหมือนเดิมเลยค่ะสี่คูณลบสองนี่แหละ
ลบ
สี่คูณลบสองก็ได้ลบเท่าไหร่ลบแปดเหมือนกันอันนี้เป็นลบ หนึ่งอ่าลบยี่สิบสี่ลบแปดลบแปดลบหนึ่งเป็น
สี่สิบ
ลบสี่สิบเท่าไหร่
สี่
ลบสี่สิบเอ็ดนะคะ นักเรียนอันเป็นที่รักเขียนนะคะนี่หนึ่งงาน เขียนนะคะ
โอ้ยง่ายอ่ะ
ใครไม่เขียนนะคะไม่ต้องผ่านเลยนะคะ
ตายแล้ว
มันจะไม่มีคะแนนเก็บนะคะ
ใช้ว่าใช้ว่าสอบห้องแล้วเว้ยใช่ไหม
เออใครจะสอบท่องคะ
อะไรบอกพ่อไหมคะ
ใช่ว่า
อ๋อใช่ไหมมาไปท่องมาแล้วใช่ไหมเมื่อคืน
โอ้ยเอา
ดีมากเลยค่ะเว้า
เอา
ก็หัดท้องหน่อย
อาคลิปเสียงของในรู้เรา
ว่าอะไร
หาอะไรนะ
อาคลิปเสียงของกู
ไม่เรียกท่องไหมเนี่ย
โอ้ยแม่กับตีเบอร์มาแล้วมันก็ได้เปรียบคนของก่อน
อ่า อืมอะไรบ้าง
แล้วคนของก้อนลืมเลยตอนนี้
ฮะ
วิดีโอคอลของเลย
เออวิดีโอคอลมาท่องมาเลยนะ
แม่แม่แล้วก็ติดมาแล้ว
สองละ
เพลงเลย
ไปต่อได้ยัง
จะไม่ได้นะ
เขียนเสร็จหรือยัง
คนไม่เขียนอยู่วะ
เขียน คนที่ทำเสร็จแล้วไม่ต้องเขียนเลยนะเออ อ้าวแต่ได้หนูจะแก้ก็ได้เพราะหนูทำผิดเหมือนเดิมไม่ได้เพราะสี่ข้อหนูก็ทำมาก็ผิดทุกข้อเลย
อย่าย้ำเลยอ่ะ
พูดยังไงอ้าวข้อต่อไป
ช้าเลยแล้ว
อ้าวอ่านโจทย์ข้อต่อไปค่ะข้อสาม
G x
เอา
เท่ากับสอง
เขียน
วงเล็บ x ลบสี่
อย่างนี้ใช่ไหมคะแค่นี้เนาะที่เขาหาอะไร
ค่ะ
หา g อะไรคะ
G
เส่วนสอง
สี่
g หนึ่งส่วนสองใช่ไหมอ่าแทนค่า x ด้วยอะไร
หนึ่งจุดสอง
หนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้น x ของเราก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองสีแดงนี่ คุณครูไม่ได้รีบนะคุณครูฟ้าวเฉยมันก็สี่สิบหกแล้วเนาะ
จะว่าอะไรอยู่
หรือหนูจะเลิกเที่ยงเที่ยงครึ่งเหรอ
ไม่ไม่
เออ
เอาซีเรียสหาซีคนเลย
ตอนนี้มันก็สี่สิบเจ็ดแล้วหมอ
เอาอีกสามที
ไปอีกสองขอคุณนะอ้าว
เมื่อกี้ค่ะแต่ว่าค่ะ เข้าไปเรียนดอกเนาะ
เออ
บอกว่า
โอ้
แล้วหนังสือสมุดขึ้นมา
ณัฐวรลูก <laughs> ณัฐวรจะเอาเกรดอะไรลูกคะ
สี่
สี่ว่านี่รู้สึกว่าเด็กเกรดแปดถูก
ว่าสั่นได้เกรดหาสายหาซีคุณละค่ะคอยให้
วันแล้ว
<laughs> ทามินได้เกรดซี่คู่ใส่ให้ชมพูหาซีคุณละเกรด อ่ะ
ที่เออที่บนอะไรจะเก็ตไหนอู้ประจัน
หนึ่งส่วนสอง ทำยังไงให้มันลบกันได้หนึ่งส่วนสองกับสี่อยู่ดีก็ไปตัดกันคงงงมากเลยเครื่องหมายอะไรนี่ เครื่องหมายลบมันตัดผ่านกันบ่ได้ มันต้องทำตัวสวยให้มันเท่ากันจำปหกได้ไหมนี่คุณปหกแล้วคงเสียใจมาก
โอ้ยมาตอนปหกออก
ทำไม
ขนาดตอนนั้น ขนาดตอนมสามตอนเปิดเทอมมีช่องอันนี้มีลูกยังลืมและเอ๊ะยังพอ
โอ้ยอาตามาทำตัวสวยเท่ากันนะคะจากสี่มันส่วนได้อะไรอยู่คะนักเรียนมันส่วนได้หนึ่งอยู่ใช่ไหมคูณสองเข้าไปให้มันเท่ากันข้างหน้าเพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองลบสี่สองใส่สี่สอง
แปด
แปดหนึ่งสองก็เป็นสองนะคะตอนนี้ส่วนเท่ากันหรือยัง
เท่ากัน
เท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะสอง ลบกันหนึ่งลบแปดได้เท่าไหร่คะ หนึ่งลบแปดได้ ลบ
ลบเจ็ด
เจ็ดส่วนสองทั้งหมดกำลังสองทีนี้ลบเจ็ดส่วนสองทั้งหมดกำลังสองเจ็ดเจ็ดเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่สิบสอง
นี่ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าคือ เออ ก็จะเป็นแล้วก็ลบลบก็เป็นอะไรคะลบลบเป็น ก็เป็นเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า ส่วนสองสองก็เป็นเท่าไหร่คะสองสองก็เป็นสี่ไปสายสิไปสาย
เอาเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ไปสายล่ะ
ถึงว่าว่า
ป้านั่นละว่าเขียนมาทันแล้วก็ยังสิไปอีกอยู่อาตัดพร สองหนึ่งเป็นสองสองอะไรได้สี่ สองสองอย่างเงี้ยตัดทอนอย่างเงี้ยได้เพราะว่าเป็นวิธีคูณบวกลบไม่ได้นะไปฝนนะ เฮ้ย
ลืมไปแล้ว
ลืมหมดแล้ว นี่แหละ อ้าว
คำตอบมาเนี่ย
อ่ะตัดทอนอีก
อย่าง
สองหนึ่งเป็นสองสองอะไรได้สี่ สองสองเป็นสี่
สองเป็นสี่
ครึ่งหนึ่งของเก้าคือเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งของเก้า
สี่สิบห้าสี่
ครึ่งหนึ่งของเก้าคือสี่จุดห้าก็เป็นคำตอบคือยี่สิบสี่จุดห้า
ไม่มีไม่มีแต่
คือตอบสามตอบสามกันว่าคือมันเป็นหกสิละเนาะ งงอะสิครึ่งหนึ่งของหกคือสามเด้อ เนี่ยวันนี้เป็นวันที่แดดออกในรอบหลายอาทิตย์
อินเตอร์ใหม่
เนาะ อะไรนะ
ของหน้าโคก ของหน้าโคกคนที่
บางคนละสร้างบัวสินเหม็นมันอยู่หมู่บ้านมันลงหลุดไปกินเนื้อย่างบ้านโรงเรียนผมประมาณอีห้อยขอสว่าง
ในอย่างที่ไหนมี
ใจกู
ไปกินยังสันว่านี่ฮะ
เอามากินด้วย
ฮะนะ ไปกินยังสันว่าน่ะ
หอด
เจ้าฮ้อน
นี่
ต่างกันจะบอกว่าเนื้อย่างเลย
กินด้วย
ไอ้ยาก
ก็
ได้ได้ได้โอ้เป็นอย่าง
เฮ้ย
กูเห็นมึง
พันโรงเรียนผันบอมา
ไปอยู่
ไปใส่เมื่อวานมาอยู่บ่ฮะ
เหล่า
จะได้ออก
ลา
โอ้ยตายหูข่อยอ้าวเสร็จหรือยัง
ไม่แค่ออกไม่หูอ่ะ
หัวเหลือง
หูหาเลยอีหลี
เอาเลย
เออ
ข้อต่อไปข้อสี่โจทย์ว่าอะไร
เอาเลย
เอา เดี๋ยวห่อ
โจทย์แว่
เรื่องคือ
เอ
โจทย์แว่
จีเอ็ก
มันยืดยืด
g
เท่ากับ
x
เดี๋ยว
เท่ากับ
เนื้อมากครับเลย
วงเล็บหนึ่งลบสอง x
มันเขียนอยู่
อะไรนะ
ทั้งหมดกับหนึ่งลบสอง
มันเขียน
x ทั้งหมดกำลังสามลบ
มันมีเขากำลังอยู่
x
อย่างนี้เหรอ
เขียนยอดที่มันก้อนตัว
เย็บ
อ่ะ
ผมหมอดูสิ
เขาถามหาอะไร
ผู้เดียว
ถามหา g อะไร
จี จีเท่ากับ
บุรุษ
เดี๋ยวมึงทำท่าเฮ็ดเนี้ย
ลบห้า
g ลบห้า
เก็บเอา
จีลบห้า
อ่านว่า g ลบห้าอันนี้ว่า g ลบห้านะ
เท่ากับมาไหน
แทนค่า x ด้วยลบห้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แทนไปค่ะนักเรียนหนึ่งคูณ เออหนึ่งลบสองคูณกับลบห้าอย่างนี้เนาะ ทั้งหมดกำลัง
สาม
สาม ลบกับลบห้า
กูไม่ดีอย่างแล้วหนึ่ง
เป็นอะไรอยู่
กูก็ทำไม่ได้นี่นะ
อ่ะ
กูทำไม่ได้
ลบลบเป็นไรนี่ข้อนี้สองคูณลบห้านี่
บวก
บวกเป็นหนึ่งบวกอะไรคะ
สิบ
สิบทั้งหมดกำลัง
สาม
สาม
สามลบลบตัวนี้เป็นอะไร บวกห้า
หมอบัวหมอได้บัว
อันนี้หนึ่งบวกสิบได้อะไรหนึ่งบวกสิบ
หมอที่บัว
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดกำลังสามบวกห้า
บัวเบิดแต่ บัวกู
เป็นเท่าไหร่สิบเอ็ดกำลังสามได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด
หนึ่งพัน สามสิบเอ็ด
บวกห้าได้
พันสามร้อยสามหก
เออ นี่แหละจบ
โอ้เฮ็ดถึงแล้ว
ทำถูกแต่ว่าไม่รู้ว่าย้ายเลข
เอาหมอบัวขึ้นหมอ
g ห้าคือทำไมมาทำไมไม่เข้าใจ ฝั่งซ้ายนี่ไม่เลยไม่ต้องไปคิดมันจะทำแต่ฝั่งขวานะคะพวกนี้นะ
น่าจะแตก มันที่ออกมันรวม
อืม
อะไรครับเนี่ย
โอเคไหมอะไรครับเนี่ย
เฮ็ดไรนะเฮ็ดอะไร
เอา
เอ้า
ไปเจ้า
มองเห็นไหมเท่านี้
ไปโดดแต่แม่ไม่ได้อยู่หันนะ
มองเห็นไหมเท่านี้มองไม่เห็นบอก
เห็นเห็นเห็น
ข้างหลังกับว่าเห็นอยู่ครับ
เห็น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 
เห็นตัวบริโจทย์
เห็นอยู่ครับเห็นแต่เลขสี่เห็นนะครับลูกข่อยนะ
เห็นแต่เลขสี่
อะไรด้วย
ยังกูจะเลย
หนึ่งพันสามร้อย
สามสิบเจ็ด
เดี๋ยวนี้ยัง
โอ้
ดียังบ่
ออกมาตาเพื่อนเนี่ย
โหเออให้กลืนน้ำลาย
เก่า
ถ้ากลืนน้ำลายตัวเองไม่ได้ก็ขอกลืนน้ำลายเพื่อน
โอ้ย เอาหน้าดีกว่าแล้วจะดีกว่าแล้ว
ก็เข้าไว้กลืนน้ำลายเนาะ
เฮ้ย
ถ้ากลืนน้ำลายตัวเองแล้วมันไม่หายเออก็กลืนน้ำลายเพื่อน
บอก คือมันมันสิสิเจ็บข้างใน
อืม
เออเออบอก
ไม่ไม่รู้นะคะครูไม่ใช่หมอ
วันนี้ บอกฮะ
วันนี้เดี๋ยวกูตกให้ นะตกอีก
มันเคยมันมันเจ็บข้างในในหู
บอก
แสดงว่าแมงมุมมันเข้าไปอยู่หรือเปล่ามันไข่ไว้หรือเปล่า
เฮ้ย
แค่อยู่คู่มือ
กูมือก็เธอก็คือกันบอก
อะไรมันตายอยู่ข้างในหรือเปล่ามันฝังหลักแล้ว
ไม่ เขาไปได้
แมงมุมเขาอยู่หลังคามดด้วย โอ้ทำไมน้ำเป็นสีส้มเลย
เอาดู ดูค่ะ
เฮ้ยน้ำโขงกลายเป็นสีเดิมแล้ว
อะไร
ผู้ใหญ่กันเรา
ฮะ
สี
นี่เดี๋ยวเรื่องความเดือดมันลุก
สีเก่า
สีเก่าแต่ก่อนเป็นสีเขียวฟ้าเขียวเขียวแล้วตอนนี้มันกลับมาเป็นสีเดิมและสี
น้ำข้างนี้
โอ้ยสีเดียวก็น้ำมันขึ้นเนาะ
นี้น้ำตาล
แม่น้ำว่าซีแล้วมันก็เห็นบอก ที่ต้มเห็นอยู่ที่ต้มมันถึงน้ำมา พอที่ใส่น้ำว่านี่ครับ
มา มาเพราะว่าขี่ใหญ่ก่อนใหญ่ละลายเบิดโค้งเลย
มันใส่เนี่ยที่ใส่
เอ้ามา
ไปประเทศไทยสดอ่ะ
อ่ะ ต่อไปหน่อยหกนาทีมาหน้าหน้าเดินไม่อยากขอหนังสือหน่อยพอดีว่าลืมเอาหนังสือมา
รถยังไม่ดังเลย
เอาไก่ๆก็ได้เดี๋ยวพ่อย
ที่รอ
เราใส่
ผมไม่อยากเสี่ยงกระสอบอ่ะ
ว่ายังไม่ดังความ
จิตอาสา
อ่ะมาดูข้อต่อไปนะคะเสร็จแล้วเนาะ
เราขอไม่บอก
มองว่าได้เลยก่อนเมื่อกี้นี่ ข้อหกที่เราบอกว่าจะทำพร้อมๆกันอ่ะเขียนเจอข้อหกค่ะทุกคนยังไม่ทำข้อหก
เอ้ากูก็
มา
เอาข้อหกไม่ทำเหรอ
ค่ะ
โอ้
โอ้โห
โอ้
ว่าจะเฉลย
ไอ้ไม่เฉลยเหรอ
สังเกตโจทย์ไว้แล้ว
หนึ่งบวกห้าอ่ะได้เท่าไหร่อ๋อไม่ใช่อะไรล่ะ
โป๊ลบหาลบ
แค่น้ำใหม่ แบบ
x บวกห้า
x
ฮะ
หา x ของอะไรคะ
ลบหนึ่ง
เก็บที่นานอยู่
ลบหนึ่งเข้ามาแทนค่าเข้าไปโอ้มันง่ายจะตายนักเรียน
คือเสื่อมแต่ว่าไม่
ลบหนึ่งบวกห้าได้อะไร
ไม่ผ่านหรือยังไง
ลบหนึ่งบวกห้าได้
สี่
สี่
กูได้สู้ไทย
ลบสี่คือ
สอง
สองจบแล้ว
เต่า
แป๊บนึงกู
เจ้านะจะโหลดเลย
ว่าเขียนทำไมอยู่ คน
ฮะ เอาไปไหน
แต่จริงเนี่ยมันคงเลือกไว้แล้วเข้ามา
กูเจ้าเออมาสมมติด้วยสมมติกูจะฝากกูแกงใส่เด้อ
ต้องรอ แต่สาว
กูเปิดในเขียนที่เลยสมมติกูหัก
ลูกกูอ่ะ กูอ่ะ
หืม
เดี๋ยวว่าการชีคือ กูอ่ะ
หืม
กูอ่ะนู่นนู่นถูกคันพ่อเราเพียงอย่างนี้
ไว้กูกูตรงไหนไม่ถึงเด็ก
เอามา
ไปยัง
สมมติกูนะ
ไปยัง
สี่
พวกเราสื่อเลขยังไม่มาถึงเลข
ครับ
เอา เอา
อุ้ยไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมึงกับมึงเลยนะมึงเนี่ย เอาคอคอหายอ่ะ มาได้
นั่นแหละพอหาก็เขียนให้อยู่หาเท่ากับสองน่ะ
เราเริ่มฟ้องอันนี้
นั่นแหละ
นุ้ยสีลบ
ข้างหน้าก็ห้า ไม่ใช่ เออใช่แล้ว ใช่แล้วใช่แล้วไม่พ่อผู้
โอ้ย ก็ต้องเขียนสองรอบเลยเห็นมันแล้วแต่ไปแล้วไปแล้วแล้วอีกบรรทัดหนึ่งแต่จะเป็นซ่าโอ้สวย
เรียกว่ายัง เนี่ยแล้วครับ
แสดงว่าพอเข้าใจแล้วที่สนิท ลอกอย่างเดียว
แม่ครับแม่ ต้องที่สุด
โอ้ยมันสร้างครับ เลี่ยนนี่
ไอ้ห่วงรู้ครับ
บอกมาถามพอดเวลาบัดกูสิบ่ไปเข้าใจอยู่บ่ไปออกไปกูให้ติดศูนย์โหลดเอา
บัวมันนี่